สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทดลองใช้การคำนวณค่าความน่าจะเป็นจากเครื่องคิดเลขยี่ห้อ Casio รุ่นนี้นะคะ อ่ะขอเข้าโหมดก่อนเลยเพื่อเข้าโหมดสถิติเลขสามนะคะ และเข้าเลขหนึ่งนี้เรายังไม่ได้เล่นข้อมูลพื้นฐานใดๆ แล้วกด เอ ซี เพื่อออกจากหน้าจอของข้อมูลตรงนี้ก่อน ให้ขึ้น stat ตรงด้านบนของหน้าจอเครื่องคิดเลขนะคะ เข้า shift เลขหนึ่งเพื่อเล่นโหมด stat ในเลขห้า distribution นั่นคือเกี่ยวข้องกับการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานนั่นเอง วันนี้จะลองใช้ค่า P นะคะ จากครั้งที่แล้วเราทราบว่าค่า P ในเลขหนึ่งเป็นการหาค่าความน่าจะเป็นจากพื้นที่ฝั่งซ้าย ซึ่งจะเห็นว่าจากรูปแรกนะคะ ถ้าอาจารย์ใส่ หนึ่งจุดห้า คือค่า Z นะ หนูต้องคำนวณค่า Z มาให้ถูกต้องก่อน เราจะได้พื้นที่ฝั่งซ้าย ความน่าจะเป็นเท่ากับ นี้จากเครื่องคิดเลขเราจะได้ ศูนย์จุดเก้าสามสามหนึ่งเก้า นี่คือพื้นที่ฝั่งซ้าย และเรารู้หลักการหาพื้นที่ฝั่งขวาแล้ว เกิดจากหนึ่งลบ เราได้พื้นที่ฝั่งซ้าย เอามาลบออกนะคะ หนึ่งเก้า จะเป็นพื้นที่ทางขวาทันที เพราะเต็มรูปจะมีค่าความน่าจะเป็นทั้งหมดเท่ากับหนึ่งนะคะ ส่วนรูปค่า z นั้นโดยปกติแกนสมมาตรอยู่ที่ศูนย์ เพราะฉะนั้นในรูปที่สองอาจารย์ให้ค่าอยู่ทางฝั่งซ้ายของเลขศูนย์คือค่าติดลบ ค่า z ติดลบได้นะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้อาจารย์จะใช้หมดเดิมก็คือตัว p เพราะฉะนั้นเครื่องคิดเลขเราเล่นไว้แล้ว เราไม่อยากเข้าไปที่เลขห้าใหม่อีกรอบนึงอาจารย์ใช้ลูกศรซ้ายหรือขวากลับไปที่ฟังก์ชันที่เราเล่นเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ เครื่องคิดเลขเราสามารถแก้ไข อย่างเช่นกรณีนี้ อาจารย์จะเปลี่ยน หนึ่งจุดห้า เป็นลบ หนึ่งจุดห้า เครื่องหมายลบใน Casio อยู่ปุ่มนี้นะคะ เครื่องหมายลบ หลังจากนั้นเรากดเท่ากับได้เลยค่ะ เราจะได้พื้นที่ฝั่งซ้ายของลบ อ่า หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็น ศูนย์จุดหกหกแปดศูนย์เจ็ด สังเกตว่ามันจะมีค่าเท่ากับพื้นที่ทางขวาของรูปแรกเลย ศูนย์หกหกแปดศูนย์ ในที่นี้ก็คือเราใส่ เก้า ก็ได้นะคะ แปด อ่า แปด หนึ่ง ค่ะ โดยปกติเราจะใส่หมายเลขหนึ่ง ถ้าลบกันนะคะ แต่อันนี้เราทศนิยมหกตำแหน่ง เห็นไหมคะ จริงๆ ค่าเท่ากัน นะคะ อันนี้คือหลักการของการหาพื้นที่ฝั่งซ้ายโดยที่ค่า z ติดลบนะคะ ในรูปที่สอง ส่วนรูปที่สาม อาจารย์จะแนะนำพื้นที่ในกรณีโค้งระฆังคว่ำสมมาตร ความสมมาตรนั้นถ้าเรามีตัวเลข ค่าบวก เราต้องการพื้นที่ระหว่าง หนึ่งถึงสอง ถ้าเราอยากได้ค่านี้เราต้องกดจากเครื่องคิดเลขสองครั้งนะคะ กดไปที่เลขสองก่อน หนึ่งถึงสอง อาจารย์แก้ delete ออกนะคะ เป็นเลขสองค่า z นะ เราจะได้ค่าพื้นที่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลย ทั้งหมดในที่นี้จะรวมมาทั้งหมดตั้งแต่ซ้ายมือจนถึงจุดที่สองเนี้ยนะคะ เป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ดสองห้า แต่เราไม่อยากได้ทั้งหมดค่ะ เราต้องการหักออก หักในที่นี้คือเอาฝั่งซ้ายทั้งหมดมาหักออก เพราะนั้นเราจะหาอีกรอบนึงคือหาถึงเลขหนึ่ง ถึงเลขหนึ่งเท่านั้น เราจะได้พื้นที่ที่เหลือที่เราไม่ต้องการคือซ้ายของหนึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เอามาหักออก แปด สี่ หนึ่ง สาม สี่ เราจะได้พื้นที่สีแดงทันที ตามรูปนะ ซึ่งพื้นที่สีแดงนี้จะมีค่าเท่ากับพื้นที่สีดำฝั่งซ้าย ถ้าตัวเลขดูนะคะ คือลบสองถึงลบหนึ่ง ตัวเลขจริงๆแล้วช่วงเท่ากันเลย ถ้าเราไม่ได้ดูเครื่องหมายเนาะ เพราะนั้นคุณสมบัติการสมมาตรของโค้งระฆังคว่ำจะทำให้สองพื้นที่มีค่าเท่ากัน ถ้าใครอยากได้ค่าลบสองถึงหนึ่งได้ความน่าจะเป็นสีดำนะคะ เราไม่อยากสนใจเครื่องหมายลบ เราเปลี่ยนมาหาค่าฝั่งทางด้านขวาที่เป็นค่าบวกก็ได้ จะได้ค่าเดียวกัน คำตอบเดียวกันนะคะ สำหรับ กรณีนี้ทั้งสีดำและ สีแดงค่ะ คำตอบเดียวกัน ส่วนรูปสุดท้ายจะเป็นการหาค่าความน่าจะเป็นที่ค่า z ค่าฝั่งน้อยนะ มีค่าติดลบ และค่าฝั่งขวามีค่าเป็นบวก กรณีเราใช้โหมดตัว P ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เราเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นลบหนึ่งนะคะ เราจะได้พื้นที่ฝั่งซ้ายตัว P ถูกต้องไหม สีขาวตรงนี้จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดหกหก เพราะอะไร เพราะฟังก์ชัน P เราให้พื้นที่ฝั่งซ้ายของค่า Z ที่เราใส่ไป ในที่เราใส่ลบหนึ่ง เพราะนั้นพื้นที่ฝั่งซ้ายจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดหกหก แต่เราไม่อยากได้ตรงนี้ค่ะ เราอยากได้พื้นที่ที่ ภาพใหญ่จนถึง สองจุดห้า อาจารย์เปลี่ยนตัวเลขในตัว P เป็น สองจุดห้า อาจารย์จะได้ค่าความน่าจะเป็นนะ ศูนย์จุดเก้าเก้าส เจ็ดเก้า เก้าเก้าสามเจ็ดเก้า คือพื้นที่ทั้งหมดค่ะ สีขาวฝั่งซ้ายตรงนี้ บวกกับสีแดงตรงนี้ แต่เราไม่อยากได้เนาะ สีขาวเราหักออก ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดหกหก จะเป็นคำตอบสีแดงของเราตามที่ต้องการนะคะ อันนี้เทคนิคการใช้เครื่องคิดเลขโหมดตัวเดียวเลยนะคะ ฟังก์ชันของตัว P จากโหมด Stat พื้นฐาน และตัวนี้อยู่ที่เลขห้านะคะ Distribution ของการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้คุณแม่หนูด้วยนะคะ <laughs>